สวัสดีครับผม มีไผมักรถเดิมๆแบบนี้บ่ครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆ TFR ปี 34 ครับ ยังบ่เคยเฮ็ดสี บางทั้งคัน ว่าบ่เคยเฮ็ดก็สิน่าเฮ็ดเคยเฮ็ดกับฝาถังน้ำมันนี่ล่ะครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวน ในความเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นห้อยแดดเลีย ตัวนี้ก็สิเป็นเครื่องดีเซล 2,500 ครับผม พวงมาลัยธรรมดา ฟังเสียงเครื่องครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ บ่ควันบ่ไอ เครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้ แอร์เย็น คัสซีบ่ผุ สภาพพร้อมใช้งานครับผม คันนี้สิขายแพงนะครับผม ขายอยู่ 60,000 ครับผม 60,000 บาทไทย ใครสนใจก็มาเบิ่งรถได้ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม แต่ความเดิมครับ